VAR มันๆวันนี้กับหลังเกมที่แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผิดหวังกับผลการแข่งขันจนรู้สึกชินชาไปแล้ว ก่อนเกมนักเตะที่เป็นตัวความหวังล้วนบาดเจ็บไปก่อนหน้า ส่งผลให้รายชื่อตัวสำรองเหลือเพียงแต่นักเตะดาวรุ่ง และมีเพียงลินเดเลิฟที่นั่งเป็นพี่เลี้ยงประดับอยู่ข้างสนาม ผลงาน 5 เกมหลังสุดถือว่าทำได้ดี ชนะมากถึง 4 นัด แต่ถ้าลงรายละเอียดถือว่าน่าผิดหวัง ฝั่งสเปอร์แพ้ถึง 3 นัดจาก 5 เกมหลังสุด ร่วง 2 ถ้วยติดต่อกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ข่าวดีคือได้ตัวหลักหายเจ็บกลับมามีรายชื่อหลายราย วิคาริโอกับเจมส์แมดดิสันก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันที มาที่ช็อตแรกเริ่มเกมมาในนาทีที่ 10 หลังจากปล่อยให้สเปอร์ครองบอลมาสักพักยูไนเต็ดก็ได้โอกาสแรกแฮรรี่แม็คไกวร์เปิดบอลมาให้ฮอยลุน กระชากหนีกองหลังหาช่อง จนได้โอกาสยิงแต่ติดเซฟวิคาริโอบอลไม่ตายวนกลับมาที่การ์นาโช่ได้ปั่นและก็ยังติดเซฟ สุดท้ายดาโลมาตามซ้ำที่เสาไกล แต่ได้เดวิสสกัดบนเส้น สเปอร์รอดไปอย่างหวุดหวิด มาต่อกันที่นาทีที่ 13 เป็นโอกาสของสเปอร์ เกมเริ่มแลกกัน เบนตันคูเปิดบอลซอนยิงผิดเหลี่ยม แต่บอลไปที่เบิร์กวัน ยิงไปติดเซฟโอนาน่าปัดไม่ขาดและเมดิสันตามชาร์จจ่อๆสเปอร์นำไปก่อน1-0 ลูกนี้กองหลังยืนกันอยู่หลายคนแต่ช่วยอะไรไม่ได้ ปล่อยให้เบดิสันเข้าชาร์จยิงไปอย่างสบายๆ ต่อมานาทีที่ 22 ยูไนเต็ดเดินเกมรุกอย่างหนัก การ์นาโชได้โอกาสทอง ยิงคนเดียวโล่งๆข้ามคานออกไปยังน่าเสียดาย และนี่คืออาการของรูเบน อโมริม มากันในครึ่งหลังในนาทีที่ 58 การ์นาโชได้โอกาสอีกครั้ง เซิร์กซียัดบอลเข้าข้างใน พลิกยิงด้วยเท้าขวา ทำดีทุกอย่างแล้ว แต่วิคาริโอเหนียวจัดพุ่งปัดได้อีก จนมาในนาทีที่ 72 ยูไนเต็ดยังคงพยายามต่อไป จังหวะนี้เซิร์กซีฉกเข้าโหม่งที่เสาแรกคนเดียว แต่บอลเลยหลุดเสาไกลออกไปอย่างน่าเสียดายสุดๆ และในนาทีที่ 90+1 ตัวสำรองคนเดียวที่ได้ลงสนามในนัดนี้ของยูไนเต็ดคือชิโดโอบีมาตินที่ลงแทนคาเซมิโร่แต่ทดเจ็บเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้น และสเปอร์ก็ยังคงเอาอยู่ จบเกมเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-0 รูเบน อโมริมกล่าวหลังเกมว่านั่นคือความแตกต่างของเกม พวกเขาทำประตูได้ แต่เราทำไม่ได้ เรามีโอกาส เรามีจังหวะในเกมสวนกลับ พยายามจะทำให้ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ แต่สุดท้ายพวกเขาทำประตูได้ และเราทำไม่ได้ ผมไม่กังวล ผมเข้าใจแฟนบอลของเรา เข้าใจว่าสื่อมองเรื่องนี้ยังไง ผมเกลียดความพ่ายแพ้ มันเป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุด ปีศาจแดงหล่นไปอยู่อันดับที่ 15 ของตารางพรีเมียร์ลีก และนัดต่อไปจะเจอกับเอเวอร์ตัน จะรอดหรือจะร่วง มาช่วยกันลุ้นกันในนัดต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชม และเช่นเคย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ